อ่ะให้พี่แพรพันธ์แบบช่วยสอนเพื่อนซีนิดนึงต้องทำอะไรบ้างกับการมาเป็นดีเจ
ได้
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
อันนี้อันนี้
เด็กไปเด็กไป
อ๋อโทษครับคนขายใจดีวันนั้นผมจำได้ผมไม่มีเงินสดเขาก็ให้โอน
นึกว่าให้ฟรี
<laughs> ไม่ว่าจะให้ฟรีมาเลย
ผมมาเดินเล่นโอเปนเฮาส์แล้วก็เจอแบบที่สมัครของช่องวันพอดีเขาก็ชวนผมไปผมก็เลยแบบได้มาเป็นดาราทุกวันนี้แต่ต้องแข่งนะได้โอกาสได้แข่ง
มาจากโครงการอะไรคะ
The Next One ครับผม อาชีพนี้ใช่อาชีพที่พี่ทำหรือเปล่า
ใช่
อาชีพนี้ใช่อาชีพต้อง research เกี่ยวกับคนที่ต้องมาเจอหรือเปล่า
ใช่
สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับพี่ซีนะครับ One Day with ซี เดี๋ยวพี่ซีจะพาไปดูว่าหนึ่งวันที่มอกรุงเทพเนี่ยพี่ซีจะทำอะไรบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปซีไม่ทำอะไรมากตอนมาถึงมอกรุงเทพซีจะตรงไปที่ตู้เต่าบินครับมันจะมีสิ่งที่ซีชอบมากที่สุดคือนมชมพูนะครับนมชมพูนี่เป็นสารอาหารที่เต็มอิ่มมากเวลากินตอนเช้าเวลาง่วงเบลอๆเวลาเข้ามาที่มอเนี่ยต้องกินนมชมพูก่อนเลย
น้องซีทำไมถึงแบบว่ามาเลือกเรียนมกรุงเทพนะคะตอนแรก
ผมมาเป็นคนที่เรียนแบบจดๆอ่านๆไม่ค่อยเก่งแต่เน้นแบบทำจริงก็เลยเลือกเรียนที่นี่เลยดีกว่าเพราะว่าเขาบอกว่าและที่นี่ก็เน้นปฏิบัติด้วย
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวซีจะพาไปดูห้องเรียนแรกนะครับห้องเรียนจัดรายการวิทยุครับผม จะเป็นยังไง เดินขึ้นตามมา เงียบขรึมเลยนะมันตึงเครียดนิดนึงเวลาเราต้องจัดรายการมันห้ามเสียงดังเข้าใจไหมผมเคยไปจัดรายการอยู่เวลาเขา record record เงียบกริบ
ปกติน้องน้องซีจัดรายการประเภทไหนคะ
ได้ทุกรายการครับที่ส่วนมากจะเป็นวาไรตี้ ตอนนี้เราอยู่ในห้องจัดวิทยุครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเขาบ้างไหม
ความรู้สึกเข้ามาข้างในก็หนาวอย่างแรกเลยหนาวตะกี้อยากได้เสื้อคลุมเลยตอนนี้ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องซีมิงเราจะถ่ายออกให้คนเห็นเนี่ยก็ต้องผ่านตรงนี้คุมตรงนี้อะไรตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นเครื่องควบคุมเสียงนะครับ เราอยากได้เสียงดังก็ปี๊ดปี๊ดปัดพาดไปเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่ควรทำครับเพราะว่าข้างในเขากำลังดูดันกันอยู่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวัน
สวัสดีครับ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 นี่ครับ บรรยากาศข้างในก็จะอย่างนี้นิดนึง
ดีเจคะดีเจอยากให้แบบว่าช่วยสอนน้องซีไปเป็นแบบดีเจอีกท่านหนึ่งด้วยได้ไหม
ค่ะ มานั่งเลยค่ะมานั่งเลย อ๋ออันนี้คือ
ต้องต้องบางครั้งมันอาจจะมีฝุ่นนิดๆหน่อย
อ่า
อ๋อคือถ้ามีฝุ่นแล้วคือจะเป็นดีเจไม่ได้เลย
นั่นสิน่าจะไม่ได้
โอเคค่ะ
อ่ะให้พี่แพรพันธ์แบบช่วยสอนเพื่อนซีนิดนึงว่าแบบว่าเพื่อนไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องทำอะไรบ้างกับการมาเป็นดีเจ
ได้เลยได้ อ่า
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
อันนี้อันนี้
เด็กไปเด็กไป
อ๋อโทษครับ
เด็กไป
เอาดีไปอ่ะ
อันนี้น่าจะปหนึ่งไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่มหาลัยละ
เอาดิ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมที่กำลังฟังรายการนี้อยู่ทางคลื่นทะเลของเรานะครับผม
นะครับผม
ซึ่งวันนี้เราก็มี
โย
แขกที่มาเป็นพิธีกร
โย
คู่ผมในวันนี้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือคุณซีนั่นเองครับผม
โอ้ สุดยอดมากครับโอ้รายการทะเลใจก็ดีใจมากที่ชวนผมมานะครับ
แขกรับเชิญสุดพิเศษข้างๆกับคุณซีเลย
ครับ ครับ
นะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับน้องแพรพันธ์ครับผม
แพรพันธ์ครับผม
ค่ะ จบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ
ยังยังยัง
ยังยัง
ได้ข่าวว่าคุณประสบปัญหาเรื่องความรักใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แอบชอบเพื่อนคนนึงค่ะ
โอ้ย
แต่ทีเนี้ยแม่เขาอะคุมเวลานอน
โอ้โห
แม่เขาให้นอนสองทุ่มครึ่งค่ะ หนูก็ไม่ได้คุยกับเขา
หมายความว่าคุณก็
A few moments later.
การจัดรายการก็ประมาณนี้แล้วก็สนุกสนานตลอดเวลาเวลาเรามาเข้าสตูในการแบบจัดรายการอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม พอนั่งแล้วจิตวิญญาณมันเข้าสิง
ก็หุ้ยมันมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
ใช่ครับผม
กลับไปได้แล้ว นะครับอย่างที่เราบอกเราจะพาไปดูที่เรียนอีกที่หนึ่งใช่ไหม
วันนี้ซีมีกิจกรรมไงที่ต้องทำให้ present จำได้เปล่า
อ๋อโทษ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  เบอร์เบอร์ครับช่วงนี้เบอร์เบอร์ว่ารักแถบครับ แบบแบบว่ารักเธอ สวัสดีฮะสวัสดีครับ โอเคครับผมกับพี่ฟ้าเราได้ร่วมโปรเจกต์ด้วยกัน
คือแบบมันเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ บี ยู เอ็กซ์ จี เอ็ม เอ็ม Academy คือเขาให้เรามาจัดการ
อืม
pitching ขายงาน
อืม
เกี่ยวกับการจัดออดิชั่นให้เด็ก บี ยู ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมาออดิชั่นเป็นศิลปินของ จี เอ็ม Academy
อ่าก็คือให้เด็ก บี ยู เนี่ยมีโอกาสได้ไปทำงานกับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ถูกไหมอืม
ใช่ถูกต้องก็คือแบบว่าเราไม่ได้แค่เรียนในห้องเรียนอย่างเดียวเราแบบมีโอกาสได้ทำงานจริงกับบริษัทจริงๆด้วยพี่ซีก็มีโอกาสได้ไปช่องวันพวกเราก็ได้ไปกับ
อืม
จี เอ็ม เอ็มด้วยเขาโคโคกันอยู่
อ่าว่าแต่ข้างหลังก็ทำอะไรกันอยู่อะ
เขากำลังนี่ไงซ้อม present เตรียมไป pitching งานอีกสองนาทีต้องเข้าแล้ว
เออใช่ใช่ใช่ไหม
แบบว่าเฮ้ยมันเป็นโปรเจกต์อะไรชื่อว่าอะไรทำกิจกรรมอะไรรับสมัครยังไงเดี๋ยวต้องเอาพี่ซีมาช่วยด้วยนะเป็นแบบ
อืม
feel ให้กำลังใจ
โอเคสู้ๆครับสู้ๆครับไปให้กำลังใจเสร็จแล้ว
เดี๋ยวยังดิ
โอเคโอเค โอเคหลังจากที่เราไปเรียนมาอย่างหนักหน่วงนะครับเราก็จะพาไปกินข้าว
ที่ไหนคะ
ที่โรงอาหารนิเทศนะครับโรงอาหารนิเทศนี่อาหารอร่อย
เออ
เดี๋ยวผมจะบรรยากาศ <laughs> บรรยายทีละร้านนะครับว่าร้านนี้มีอะไรดีร้านนี้ครับกะเพราไก่ร้านโปรดผมราคาย่อมเยาถูกใจทุกคนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวพูนทรัพย์ใครกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้รวยดูชื่อร้าน พูนทรัพย์ ร้านน้ำอันนี้ก็อร่อยคนขายใจดีวันนั้นผมจำได้ผมไม่มีเงินสดเขาก็ให้โอน
ไม่ว่าจะให้ฟรีมาเลย นี่น้องซีจะพามากินอะไรเนี่ย
ผมจะพามากินลูกชิ้นทอดนั่นเอง
เอ้ ย
น้ำจิ้มเขาเนี่ยรสชาติดีแล้วก็ราคาเป็นกันเองมากครับผมถ้าอยากรู้เป็นยังไงไปซื้อกัน โอเคครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพากันไปตึกเพชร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 ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยรถรางมาพอดีด้วยไป ตึกศิลปกรรมอันนี้ก็เคยมาตอน open house
มาทำอะไร
มาวาดรูปครับช่วยวาดรูป
แสดงว่าเป็นเขามาทุกคณะเลยเหรอหรือว่าไง
คือคนเรามันต้องรู้ความชอบตัวเองไง
อ่า
ก็ต้องรู้ survey ทุกคณะเคยมา open house นี่ผมเริ่มจาก open house ไงก็เลยมาอยู่ที่นี่
เอายังไงเล่าดิ
ก็คือผมมาเดินเล่น open house แล้วก็เจอแบบที่สมัครของช่องวันพอดีเขาก็ชวนผมไปผมก็เลยแบบได้มาเป็นดาราทุกวันนี้แต่ต้องแข่งนะได้โอกาสได้แข่ง
มาจากโครงการอะไรคะ
The Next One ครับผม และที่ผมพามาตึกเพชรเนี่ยผมจะพาไปดูงานเป็นงานบูก้า Challenge นะครับเป็นงานงานหนึ่งที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์นี้ไปดูกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยดูทุกคนตึงเครียดมากเขาทำกิจกรรมอะไรกันอยู่ฮะ
วันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมาแบบว่า run show ของงาน One Day One Camp นะคะ เพราะว่าคือโครงการบุกอาเลนของเราเนี่ยก็จะมีการจัดแบบเวิร์กชงเวิร์กช็อปใช่ไหมให้น้องๆมัธยมเนี่ยเข้ามาได้แบบหาประสบการณ์ได้มาเรียนรู้การทำงานในนิเทศศาสตร์แบบจริงๆ
อืม
เพื่อที่จะมาแบบเข้ามาเรียน ก็จะมีโอกาสทุนการศึกษาของคณะนิเทศศาสตร์ของเรานะคะแล้วก็คือแบบว่าวันนี้ก็คือแบบจะเตรียมแบบ
อืม
run สันทนาการ เพราะว่าการจัดงาน onsite เนี่ยสันทนาการสำคัญมากถ้าเราแบบสนุกใช่ปะมันก็จะสนุกทั้งวันเลย อันนี้ก็คือแบบว่าเตรียมกันแน่นมากแล้วก็มีกิจกรรมวันนี้นะคะ ทุกคนซีเนี่ยก็คือแบบว่าเห็นแบบนี้นะ ตลกใช่เล่นนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวซีจะมาเป็นพี่สันทนาการ เออ
วงกลมเป็นวงกลมวง ขอดูสเต็ปเต้นของคนที่จับได้หน่อย เอฟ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 โอ ทุกอย่างเดือปุยอามันเดือปุยอาตาลาลาลาตาลาลาลา สุดยอดอย่างที่เราได้เห็นกันไป มันเมามันมาก แต่ละคนนี่คือ energy เต็มร้อยเพราะว่าเป็นเด็กนิเทศเหมือนกัน
วันนี้มีภารกิจมาให้น้องซีทำด้วย
ได้ฮะ
เพราะว่าพาไปเดินอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแบบเล็กน้อยเกินไป ให้น้องซีทายชื่ออาชีพปริศนาที่อยู่ในสายงานเด็ก broadcasting จากคำใบ้ที่ได้บนหัว โดยสามารถขอคำใบ้จากทีมงานได้
อืม
แต่ทีมงานจะบอกได้แค่ว่าใช่หรือไม่ใช่
ครับ
และต้องภายในเวลาที่กำหนดเท่านั้นค่ะ
ได้ครับ บอกผมด้วยนะว่าคืออะไร
<laughs> อืม
อาชีพนี้นี่ใช่อาชีพที่แบบต้องร้องเพลงหรือเปล่า
ไม่ใช่
อาชีพนี้ใช่อาชีพที่อยู่ในห้องห้องห้องอัดหรือเปล่า ห้องสตู
ใช่
ผมว่าเป็นพวกดีเจ
ไอ้ อุ้ยเราเร็วอ่ะ เร็วอ่ะคำที่สองพร้อมไหม
สปาย
เอ้ย
อาชีพนี้ใช่อาชีพที่พี่ทำหรือเปล่า
ใช่
อาชีพนี้ใช่เบื้องหลังหรือเปล่า
ใช่
อาชีพนี้ใช่อาชีพต้อง research เกี่ยวกับคนที่ต้องมาเจอหรือเปล่า
ใช่
อาชีพนี้ใช่ครีเอทีฟหรือเปล่า
ใช่
อาชีพนี้ต้อง research ทุกๆอย่างที่เราต้องเจอ สมมติว่าวันนี้เราต้องเจอศิลปิน เราก็ต้อง research ว่าคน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 นี้ที่เรามาเจอเขาทำอะไรมาเขาเราจะสัมภาษณ์อะไรเขาวันนี้เราจะได้อะไรจากเขา
เออ
อาชีพนี้จะอยู่สตูอีกไหม
ใช่อ่ะใช่
อาชีพนี้ไปอยู่ตามแบบสัมภาษณ์อะไรตามชาวบ้านชาวเรือนใช่ไหม
ไม่
อาชีพนี้ใช่อาชีพที่
ยังไง
ทำงานหนักปะ
ใช่
อาชีพนี้ใช่อาชีพที่เป็นแบบผมหรือเปล่า
ใช่
อาชีพนี้ใช่อาชีพที่มันต้องมีความเป็นมืออาชีพหรือเปล่า
ใช่ ตอบว่า
นักแสดงมืออาชีพ
อ่ะถือว่าถูกไหมถือว่าถูกไหม อ่ะถือว่าถูกก็ได้
ถูกเหรอ นักแสดงละครซีรีส์ อาชีพนี้ใช่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ใช่
อาชีพนี้อยู่ในสตูหรือเปล่า
ไม่
อาชีพนี้อยู่ในห้องห้องแบบห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วคอยแบบนั่งเขียนงานหรือเปล่า
ใช่ ใช่
อาชีพนี้คอยดูแลศิลปินหรือเปล่า
ไม่เขียนละ
อาชีพต้อง research คนหรือเปล่า
ใช่
อาชีพนี้ใช่อาชีพที่ต้องละเอียดในการเขียนหรือเปล่า
อุ้ยใช่เลย ใช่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 
อาชีพนี้เกี่ยวกับการเขียนหรือเปล่า
ใช่
คนเขียนบท
บทอะไร
มีบทอะไรด้วยเหรอ คนเขียนบทประพันธ์ คนเขียนซีรีส์ คนเขียนบทของซีรีส์
อุ้ย
อ่า
อ่า
ถือว่าได้ ถือว่าได้
เอ ออ่าเป็นยังไงบ้างน้องซีเล่นเกมคิดว่าแบบตอนแรกมันจะง่ายๆชิว
ก็คือก็ยาก ก็คือมันมีทั้งยากและไม่ง่ายในเวลาเดียวกัน
ๆอ่า
บางอาชีพเราก็สามารถรู้ได้เลย
เป็นไงบ้างคะน้องซีวันนี้
สนุกมากเลยครับได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างในวันเดียวมองเทพเนี่ยมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำไม่ได้แค่เรียนอย่างเดียวนะครับ มีทั้งปฏิบัติจริง ได้ลองทำจริง แล้วก็เราได้เจอสิ่งใหม่ ๆ เวลามามองเทพแล้วก็อยากฝากน้อง ๆ นะครับที่อยากเรียนมองเทพ อย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนะครับว่าเด็กนักเรียนนิเทศทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาเรื่อย ๆ เสมอ เช่น จี เอ็ม เอ็ม ตะกี้นี้ ช่องวงช่องวันสุดท้ายนี้ฝากช่องทางการติดตามผลงานนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมเคยเล่นอะไรมาก็ไปดู สาม หนุ่ม สาม มุมคูณสองนะครับ แล้วก็เอ่อ My Sassy Princess ตอน Snow White นะครับผมรับบทชื่อน้องหมานะครับ มี ไอ จี ผมด้วย ไอ จี ผม S E E P R T K สำหรับวันนี้สนุกมากเลยครับ ร้อนด้วย แต่อากาศที่นี่ดีนะ จริงๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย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 